คุณรู้ไหมว่า จุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย ไม่ได้มาจากความขัดแย้งหรือการแข่งขัน แต่จากการซื้อขายดินแดนที่ชื่อว่าอะแลสกา ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด จักรวรรดิรัสเซียขายอะแลสกาให้สหรัฐในราคา เจ็ดจุดสอง ล้านดอลลาร์ รัสเซียกังวลเรื่องความมั่นคงในไซบีเรีย ขณะที่สหรัฐต้องการขยายอาณาเขตฝั่งแปซิฟิก แม้เคยถูกวิจารณ์ แต่ต่อมากลับพบว่าอะแลสกาเต็มไปด้วยทรัพยากรล้ำค่า หลังสงครามโลกครั้งที่สอง สหรัฐกับโซเวียตกลายเป็นมหาอำนาจคู่ขนาน เข้าสู่ยุคสงครามเย็น แข่งขันกันด้านอาวุธนิวเคลียร์ การสำรวจอวกาศ และบทบาทในสงครามระดับภูมิภาค กระทั่งปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โซเวียตล่มสลาย ความสัมพันธ์หลังจากนั้นมีทั้งช่วงร่วมมือและตึงเครียด ขึ้นอยู่กับผู้นำและนโยบายในแต่ละยุค ปี สองพันยี่สิบสอง รัสเซียรุกรานยูเครน กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ สหรัฐคว่ำบาตร รัสเซียหันหาจีน หลายสนธิสัญญาด้านอาวุธถูกระงับ ความตึงเครียดกลับมาอีกครั้ง โลกกำลังเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ถ้าคุณชอบประวัติศาสตร์ที่เล่าแบบกระชับ ชัดเจน และไม่ตัดสิน กดติดตาม History เก้าสิบ วิประวัติศาสตร์ไว้ได้เลยครับ